สวัสดีครับ เมื่อพวกเรานะครับทำการบ้านมาตามลำดับ ก็จะได้ประโยชน์จากขั้นนี้ได้ง่ายมากนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่อาจจะไปดูวิดีโอนี้ไม่เข้าใจนะครับก็อยากจะให้ไปดู ลิงก์ถ้าหากว่าส่งไปทางไลน์นะครับก็อยากให้ไปกดที่บรรทัดแรกที่เป็นตัวอักษรนะครับไม่ใช่กดที่วิดีโอ ก็จะดูรายละเอียดก็จะมีลิงก์นะครับ อยากให้ไปดูจริงๆนะครับ เริ่มทำการบ้านจากขั้นที่1จริงเรามาเริ่มขั้นนี้กันเลยครับมี3ข้อนะครับ ข้อแรกครับที่ทำมาทั้งหมดครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือพลังและผลจากการเรียนรู้ที่เราไปทำการบ้านจริงไปถามจริงไปตอบจริงๆนะครับแล้วไปลองจริงไปลุยจริงนะครับรวมถึงในอนาคตถ้าเกิดว่าจะมีญาติของเรา ที่ทั้งเก่งดีและใจบุญเนี่ยมาสร้างสภาพบางอย่างเพื่อช่วยให้คนเนี่ยได้ผ่านประสบการณ์คุณภาพ นั่นคือผลของการเรียนรู้ แต่ผลที่อยากให้พิจารณาต่อไปก็คือผลที่เกิดจากการที่เราเป็นคนจริงแล้วไปลองจริงแล้วไปลุยจริงผลที่เกิดจากการที่คนจริงเนี่ยมาร่วมลองจริงมาร่วมลุยจริงนะครับผมไม่ใช่พูดเป็นเชิงดูถูกนะครับแต่ให้นึกถึงสภาพของความเป็นจริงที่คนป่าเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่าทีวีนี่เกิดขึ้นได้ยังไงแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่าทีวีมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเก่งจังเลยนะครับนอกจากเราไปทำมันจริงๆไปลองมันจริงๆผมไม่ได้บอกให้ทุกคนไปทำโทรศัพท์มือถือและไปลองทีวีนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการเราอยากให้มันเกิดขึ้น เราต้อง ไปสัมผัสพลังและผล จากการเป็นคนลุยจริงลองจริงนะครับ เป็นคนจริงด้วยนะครับให้มันสำเร็จจริงๆนะครับ ซึ่งจุดนี้ เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับมันคือกุญแจซึ่งเราต้องไปเขียนเองไปสร้างขึ้นมาเองเพื่อให้ก้าวข้ามการที่ว่าทำไม่ได้คือผมเองก็ทำไม่ได้พี่ผมทำมาถึงขั้นที่11ทำมาถึงขั้นนี้ก็ยังทำไม่ได้ยังต้องไป เจาะต่ออีกนะครับเจาะได้ทั้งหมด13ชุดนะครับวิดีโอเนี้ยผมจะบอกเพื่อเปิดประเด็นไว้นะครับ ไม่ได้พิมพ์ไว้แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้จดเพราะว่าก็จะมาเจาะในส่วนต่างๆโดยเฉพาะที่เป็นส่วนท้ายๆนะครับเรามาเริ่มชุดที่1กันเลยนะครับชุดที่1ก็คือทำไมมันทำไม่ได้ผมแบ่งตัวเองออกเป็นคน2กลุ่มนะครับตัวผมเองนะครับก็คือกลุ่มแรกยอมครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช้ชีวิตไปเรื่อยไหลไปนะครับ กลุ่มที่2คือไม่ยอมครับ ไม่ยอมก็คือจะดีให้ได้จ้องจะดีให้ได้แล้วก็จะดีที่ตัวเอง ทำตัวเองให้ดีให้ได้ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ไปทำร้ายคนอื่นไม่ไปจุ้นจ้านคนอื่นแต่สู้ให้ตัวเองอ่ะ ดีให้ได้นะครับสำคัญนะครับไม่ใช่ไปบังคับคนอื่นให้ดีนะครับแต่ตัวเราเองอ่ะดีให้ได้ก่อนนี่คือข้อ1ไม่ยอมจะดีให้ได้ชุดที่2นะครับ ต้องแก้โจทย์ให้ทะลุผมใช้การนึกภาพ3ภาพง่ายๆนะครับภาพแรกก็คือภาพที่ตัวผมเองเนี่ยเกิดมาบนโลกนะครับหรือภาพที่คนเราเกิดมาบนโลกเนี่ยคิดดูความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับที่มันจะเกิดขึ้น คิดดูไปหลายๆมุมแล้ว จะอะไรต่อจะอะไรอย่างไรต่อนะครับต่อไปนะครับนึกภาพตัวเราเองหรือคนเนี่ยเกิดมาบนกรรมของตัวเองนะครับคนนี้เกิดจากกรรมของตัวเองล้วนๆนะครับไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแล้วจะอะไรยังไงต่อนะครับอันที่3เป็นภาพที่คนเรานี่ฉลาด มาร่วมเปลี่ยนร่วมพลิกแล้วร่วมสร้างสรรค์กรรมดีอย่างฉลาดเนี่ยแล้วจะยังไงต่อแล้วรวมภาพทั้ง3ภาพมาเป็นภาพของการที่จะเริ่มจริงจากจุดนี้จากตอนนี้แล้วไปต่อให้ดียิ่งขึ้นได้จริงนี่คือชุดที่2ครับฉลาดนึกภาพครับเอาไปใช้ได้กับหลายอันนะครับต่อไปชุดที่3ครับ ลองเจาะจุดสำคัญ ก็คือจุดแรกเริ่มหรือยัง บางคนคิดมามากมายแต่ยังไม่เริ่มการเริ่มต้องเริ่มบ่อยๆ แล้วเริ่มในจุดที่มันสำคัญด้วยนะครับซึ่งบางอย่างมันเริ่มไม่ได้หรอกถ้าเราไม่รู้จักลดบางอย่างเราต้องลดความขี้เกียจลดความงงนะครับแล้วมันเริ่มทันที ฉลาดเซตให้ดีนะครับ แล้วความจงใจอ่ะนึกภาพคนที่หมอบอกลูกว่าอ๋อ ลูกชายคุณเป็นโรคหอบหืด อายุเขาไม่เกิน15หรอกเขาก็เสียชีวิตแล้วแต่เขาไม่ยอมเขาจงใจที่จะพาลูกไปออกกำลังกายไปสนุกกับกีฬาฟุตบอลพี่ครับจากเด็กหอบหืดจะตายกลายเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพผมก็ไม่แน่ใจหรอกเป็นมืออาชีพระดับไหนแต่มาออกข่าวจริงๆมีหมอบอกว่าลูกอายุสั้นจริงๆแต่ลูกเขาก็หายจากโรคหอบหืดจริงๆพ่อเขาจงใจต่อไปครับอันที่3ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันที่4นะครับคืออันนี้คือจุดหนึ่งนะจุดที่1นะครับเริ่มหรือยังจงใจหรือยังมั่นใจหรือยังแล้วร่วมเริ่มร่วมจงใจร่วมมั่นใจหรือยังนะครับต่อไปนะครับจุดที่2นะครับมันเป็นลักษณะค่อยๆซึมซับเข้าไปคล้ายกับเด็กคนหนึ่งซึ่งซึมซับเข้าไปในการค้าแล้วเขาฉลาดพัฒนาการค้า จนเป็นเจ้าสัวผมเองก็เหมือนกันนะครับก็จ้องว่า จะค่อยๆซึมเข้าไป ในงานตัวเราดีพวกเราดีของพวกเราดีนี่แหละนะครับต่อไปครับ จุดที่3ก็คือ ปัญหาคือ ทุกจุดนะครับเอาไปปรับเป็นของท่านเองได้เลยนะครับเป็นงานของท่านเองได้เลยนะครับต่อไปนะครับจุดที่3ปัญหาก็คือตัวเราอะ ตอนนี้อะ ดันไปใช้พลังกับสิ่งที่ไม่เป็นผลดีอย่างมากจนติดนิสัยใช้พลังไปในทางที่ผิดแทนที่จะไปตั้งใจเรียนกลับไปเพลินกับเกมเพลินกับอะไรหลายอย่างนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเองครับใช้พลังไม่ถูกต้องนะครับต่อไปครับจุดที่4จงใจคิดเชื่อทำคิดพูดทำคิดเชื่อทำนะคิดพูดทำนะ เพื่อให้ดียิ่งยิ่งขึ้นบ่อยๆ ได้นานๆนะครับจนถึงจุดนะครับมันจะเข้าสู่ครูก็คือกลายเป็นนิสัยสันดานชะตาวาสนานะครับ เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นต่อไปจงใจครับพี่คิดเชื่อทำให้มันดีจนมีคุณภาพจริงๆนะครับต่อไปครับจุดที่5ครับฝึกฉลาดครับ ก็คือ ฉลาดที่จะ ไม่นึกอย่างเดียวอะอยากเสร็จนึกเสร็จวาดออกมาแล้วไปลุยสร้างบ้านจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับให้มันดีต่อไปจุดที่6ครับก็คือ วางอะไรที่มันเยอะแยะมากมายก่อนแล้วก็มาเริ่มสิ่งที่มันจะเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆเป็นงานของเราจริงๆโดยให้เริ่มดีจากเล็กแล้วก็ของผมใช้หลักของเครื่องกรองและจุดเกิดก็คือตัวเราเนี่ยเป็นเครื่องกรองสิ่งต่างๆเรารับมามากมายเรากรองให้มันเหลือดีได้ไหมนะครับแล้วเรา หาจุดเกิดจุดที่มันจะเริ่มดีจากเล็กจริงๆได้ไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ดีๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับเรากรองได้ดีไหมไม่ใช่อยู่ดีมีคนมาพูดไม่ดีก็ต้องโกรธมันสิอันนี้มันไม่ใช่การกรองแล้วนะครับต่อไปครับ เป็นชุดที่3จบแล้วนะมี6จุดนะครับต่อไปชุดที่4นะครับขอกันดีๆครับ อย่างของผมก็คือทุกวันนี้ผมทำวิดีโอเพื่อขอกันดีๆจะบอกในวิดีโออื่นๆแต่สรุปให้ฟังง่ายๆตอนนี้ก็คือทุกวันนี้เรื่องงานเขาอยากให้เข้าประเด็นครับ งานผมก็ทำไปอย่างให้เหมาะสมนะครับอยากให้มาเข้าประเด็นให้ชัดเจนเรื่องงานนะครับแต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นเข้ามา ในที่ทำงานก็จริงแต่ชวนคุยบางทีมาเรื่องยืมเงินมันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานไม่อยากให้มานะครับอย่างนั้นนะครับอันที่2ถ้าสนใจมาพบปะผมขอให้เข้ามาหาตามเงื่อนไขแล้วระบุให้ชัดเจนว่าจะมามอบเงินจ้างงานหรือรวมทีมซึ่งเงื่อนไขก็จะอยู่ในวิดีโอต่างๆนะครับ ไม่ใช่วิดีโอชุดทำการบ้านนะครับแต่จะอยู่ในวิดีโอ65ขั้น แล้วก็16วิดีโอนะครับลองไปหาดูได้นะครับถ้าสนใจจริงผมไม่ได้คิดมากนะครับก็ไม่มาหาผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมพึ่งญาติของเราที่เก่งดีใจบุญอยู่แล้วนะครับอยากให้บอกต่อวิดีโอนี้เป็นกระแสอยู่แล้ววิดีโอนี้อาจจะไม่ถูกใจเพราะว่าผมยังไม่ใช่ไม่ตกผลึกแต่ยังจะไม่เจาะในรายละเอียดนะครับจะมาบอกไว้นะครับอยากให้ฟังวิดีโอซ้ำสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับคือตัวผมเองทำไม่ได้ผมก็สร้างเครื่องมือมาเป็นชุดๆเพื่อแก้ตัวเองพาตัวเองไปจุดที่จะ ไปให้ถึงจุดที่จะเริ่มได้ดีจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับชุดที่5มันเป็นเหมือนคาถาพี่ผมใช้คำว่าพุทธชนะสำเร็จนะครับชุมชนพลังดี4พวก ซึ่งมีพวกโลกุตระโลกิยะพื้นฐานเชื่อมโยงซึ่งตรงนี้ จะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือพระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเป็นความคิดผมเองนะเธอจะมาบวชใช่ไหมมาสิ จากนั้นเนี่ย เธอไปอยู่ใน เรือนว่างอยู่ในที่สงบหรืออยู่ในที่ที่เธออยู่ได้สบายนะ จากนั้นเธอมีสติลมหายใจเข้าออกนะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยที่เป็นนิวรณ์5ก็คืออาการตัวตนที่มันไม่ดีความนึกคิดที่มันไม่ดีการยึดติดที่มันไม่ดีเธอโยนทิ้งไป จนกายใจเธอสบายมั่นคงดีแล้วอ่ะเธอมาหาฉัน พอลูกศิษย์กายใจสบายมั่นคงแล้วทิ้งได้หมดแล้ว สบายแล้วคือมีพระ พระบวชใหม่ที่ทำไม่ได้ก็มาถามท่านท่านก็บอกวิธีแก้ให้นะจนถึงขั้นที่กายใจสบายอ่ะท่านถึงได้สอนฌาน1 ถึง 4เพื่อไปวิจัยธรรมจะได้มีปัญญาแตกฉานวิจัยธรรมแล้วก็สอนฌานขั้นอื่นๆต่อไปสอนวิชาอื่นต่อไปนะครับบางคนอ่ะแค่ฌาน4ก็วิจัยธรรมได้แล้วก็ไม่ต้องมีฤทธิ์อะไรประมาณนั้นนะครับแต่บางคนถึงฌาน4แล้วอ่ะ ยังเยอะยังไงเนี่ยก็ต้องฝึกฌานขั้นต่อไปถึงได้มีฤทธิ์ไงครับนะครับพระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายมากนะครับซึ่งถ้าเราใช้วิชาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะสร้างอะไรได้เยอะมากมายผมก็จะรวมคนที่มาลองใช้วิชานี้ดูโอเคไหมครับต่อไปนะครับชุดที่6นะครับ ระวังคนระวังตนนะครับระวังทั้งปวงเพราะว่าทั้งหมดอ่ะคือเครื่องมือกรรมมันเหมือนกับสร้างคนมาให้หล่อให้สวยเพื่อที่จะให้เกิดกรรมบางอย่างสร้างคนมาให้มีเงินให้มีทรัพย์เพื่อที่จะสร้างกรรมบางอย่างซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของกรรมซึ่งถ้าเราไม่ระมัดระวังมันก็เป็นกรรมที่ร้ายนะครับ ซึ่งแก้ได้ด้วยการจงใจให้ดีเราเป็นคนหล่อแต่เราเฮ้ยไม่ใช่นะผมไม่ได้หล่อเราเป็นคนสวยแต่เราใช้ความสวยเราให้ เป็นในด้านดีเรามีทรัพย์เราใช้ทรัพย์ของเราให้เป็นด้านดีคือจงใจให้ดีครับต่อไปครับชุดที่7ดีจริงดีนานพลังเกิดดีไม่เลิกนะครับ จะดีเนี่ย จะดีให้จริงเนี่ยต้องดีให้นานนะครับจนถึงจุดที่มันเป็นพลังดีเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เลิกลงไม่ง่ายง่ายๆเพิ่มโมเมนตัมมันนะครับแล้วจะเห็นผลว่า มันแตกต่างจริงๆนะครับต่อไปนะครับ ชุดที่8ครับ ขอโทษครับคือขอให้อภัยคือจะขอทดลองจริงๆนะครับเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับขอให้พบปะเท่าที่จะดีจริงๆแล้วก็ขอให้ไม่ทำลายจุดในขอบเขตที่จะทำนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการขอกันดีๆนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำการบ้านมาจริงก็จะรู้ว่าอ๋อคนเรามันต้องเข้าใจเข้าถึงร่วมพัฒนานะครับคนเราต้องร่วมรู้เป้าลุยเป้าถึงเป้าต่อยอดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็การล้อมรั้วคัดคนเข้ายากออกมากๆออก ให้ออกง่ายมากๆเนี่ยก็จะ เป็นผลดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นของเก่านะครับต่อไปชุดที่9ก็จะขอชัดเจนนะครับไปตรงๆ ทุกวันนี้ผมเป็นคนที่ขอชัดเจน ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอกับคนว่าผมจะทำตามแนวทางตัวเราดีพวกเราดีของเราดีจริงๆนะครับขอไปเลยนะครับไม่ใช่บนนะขอเลยนะครับ ขอท่านเลยนะครับง่ายๆนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะของ เราจะดีจากเล็กจริงๆนะครับแล้วเราก็จะ ร่วมดียิ่งขึ้นจริงๆนะครับ เป็นเครื่องกรองจริงมีจุดเกิดจริงๆชุดที่10ครับก็คือ ชัดเจนซื่อตรง เฉพาะบางคนนะครับที่จะมาร่วมกันจริงๆเนี่ยผมจะชิงบอกข้อเสียไปก่อนบอกเรื่องน่าอายบอกว่าตัวเองไม่รู้ไปก่อนนะครับโดยบอกในขอบเขตนะครับหรือเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนบางอย่างเนี่ยเราพูดไปมันเขาเรียกว่ามันหลายคนฟังแต่ถ้าเราเขียนบอกไว้ แล้วเลือกให้คนมาอ่านเนี่ยมันก็จะได้มันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ก็คือสารภาพจริงแล้วไม่ใช่เรื่องน่าอายเพราะว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราใจนี้ก็ไม่ใช่ของเรามันเป็นแค่ของชั่วคราวนะครับเราเกิดมาใช้เดี๋ยวเราก็ต้องตายจากเข้าไป เราใช้มันให้ดีก็แค่นั้นเองจริงๆแล้วโลกใบนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องน่าอายเลยนะครับต่อไปครับชุดที่11ครับ ก็จะขออวดครับเพื่อที่จะดีก็คือจะสร้างแบบอย่างให้มันดีจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างเรานะครับให้มันเกิดจากความเต็มใจเห็นดีเห็นงามจริงๆนะครับก็จะขอสงวนพื้นที่เหมือนกับป่าสงวนเรายังมีเลยนะครับพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำสัตว์ทะเลนะครับอันนี้ก็เหมือนกันสงวนเพื่อให้เกิดการสร้างแบบอย่างที่ดีพี่อยากไปยิงกันอยากไปรบกันก็ไปรบที่อื่นแต่ขอพื้นที่ตรงนี้ไว้ทดลองภูมิปัญญา เพื่อโลกที่จะเจริญแบบยิ่งๆแบบขาขึ้นนะครับต่อไปครับ ชุดที่12นะครับคือเป็นการปฏิบัติเป็นหลักปฏิบัติ ข้อที่1นะครับเกรงใจครับวันนี้เริ่มดึกแล้ว ก็1นะครับคำตอบก็คือที่มันง่าย ก็เพราะว่าทำการบ้านมาจริงลองจริงได้ถึงจุดนะครับมันก็จะง่ายแต่ที่มันไม่ง่ายที่มันยากเพราะอะไรไม่ยอมทำการบ้านครับไม่ยอมลองจริงครับก็จะไม่เข้าใจครับว่ามันจะดีได้ยังไงนะครับเป็นคำตอบนะครับต่อไปคาถานะครับก็พุทธชนะสำเร็จดีมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น ตัวเราดีพวกเราดีของพวกเราดีเกิดเป็นชุมชนพลังดี4พวกชุมชนพลังดี4พวกก็จะมีอยู่ในวิดีโอย่อยๆก็สามารถไปดูได้ในโอกาสต่อไปก็จะมาพูดถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ ข้อ3ครับของชุดที่12ก็คือใจเป็นนายกายเป็นบ่าว คล้ายๆกับว่าเราไม่ต้องเป็นทุกข์กับเรื่องอื่นได้ไหมนะครับคนปกติเนี่ยเวลามาด่าก็ต้องโกรธ เวลาที่มีเรื่องหงุดหงิดก็ต้องใจเสียแต่ เราทำเป็นคนแปลกก็ได้ไม่ปกติก็ได้ก็คือเราใจไม่เสียนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็คือทุกวันนี้จะไม่ขอไม่ว่าใครเลยนะครับแต่จะขอเลือกนะ ถ้ามีโอกาสนะก็จะเป็นการขอตรงๆเป็นการขอชัดเจนนะครับทั้งหมดก็เพื่อที่จะได้โอกาสอย่างที่บอกไปนะครับ งานคูณถนัดคูณเชียร์นะครับก็จะทำให้เกิดภูมิปัญญาทั้งโลกและธรรมขึ้นมาจริงๆจะสร้างตำราและสื่อจากแบบอย่างที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นจริงๆนะครับจะสร้างทีมครูและปัจจัยเสริมไปช่วยเหลือจริงๆจะสร้างกลุ่มคนที่ตัวเราดีพวกเราดีดีขาขึ้นดี ก้าวข้ามดีสมดุลขึ้นมาจริงๆแล้วก็จะส่งคนให้ถึงฝั่งดีจริงๆเป็นกลุ่มๆไปเป็นลูกโซ่กันไปอย่างนี้จริงๆนะครับต่อไปนะครับตอนนี้ครับ เลือกชัดเจนลุยชัดเจน พลังดี เป้าดีมันเหมือนกับการที่เราชัดเจนว่าเราจะเดินเราก็เดินให้ดีคือการฝึกบ่อยๆถ้าจะบอกว่ามันเหมือนสติประสานสี่ก็ได้คือฝึกมีสติทำให้ดีกับทุกๆอิริยาบถทุกๆกิจกรรมการงานก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับต่อไปนะครับข้อ5ครับ เมื่อคนจงใจเปลี่ยนกรรมนะครับ มันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่ารู้ได้เองอะมันไม่ใช่เรื่องเครียดครับพี่มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนเป็นเด็กมันเหมือนสนุกมันเหมือนเบาสบายมันเหมือนดียิ่งขึ้นได้เองมันมีจุดที่พาไปถึงจุดที่ง่ายขอเพียงแค่ที่บอกว่าลดอกุศลลดสิ่งไม่ดีแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดนะครับที่ต้องขอล้อมรั้วเพราะอย่างนี้นะครับไม่ใช่อยู่ดีเราบอกว่าศีลห้าเป็นสิ่งดีแต่พี่ครับให้คนมีศีลห้ามาอยู่ร่วมกับคนที่มีศีลด่างพร้อยเนี่ย ภาพมันก็จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับพี่แต่ถ้ารวมกลุ่มคนจริงๆล้อมรั้วให้คนมีศีลห้าบริสุทธิ์อยู่ด้วยกันพี่ครับโอ้โหยังไงก็เจริญครับต่อไปนะครับข้อ13ครับ จุดสำคัญคือ ไม่ดีจริง ก็ปรับเปลี่ยนหรือพัฒนา ซึ่งตอนนี้ ผมมาถึงจุดนี้ครับก็คือจุดที่กับเรื่องทั่วๆไปครับก็คือผมจะปักหลักว่าผมไม่มีปัญหานะครับแล้ว ก็จะดึงเครื่องมือต่างๆมาใช้คือผมไม่มีปัญหาจริงครับพี่ทุกวันนี้ไม่มีปัญหากับเรื่องทั่วๆไปไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันเป็นจุดเป็นจังหวะที่มันเข้าข้อนะที่เราเลือกได้ดีนะอย่างเช่นเราว่างเนี้ยเราก็ทำดีทันทีหันมาทำทันทีดีเป็นเวลาที่มีค่าจริงมีคนที่เขาหาตามเงื่อนไขเพื่อมาจ้างงานมอบเงินหรือรวมทีมจริงแล้วก็ดีจริงๆอย่างเช่นเวลาที่มันเป็นเวลางานของเราเราก็เริ่มดีจริงๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นต่อไปนะครับใครจะมาอะไรนะ มาชวนคุยผมจะไม่ค่อยอยากคุยนะพี่คือจะคุยต้องจ้างเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่พูดถึงไม่คิดถึงไม่วิจารณ์นะครับพี่อย่างเช่นผมเคยเห็นคนนะผมชวนทำการบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจหรอกบอกว่าไม่เข้าประเด็นแต่เขาจะชื่นชมคนที่พูดเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ด่าคนอื่นบอกว่าคนนี้เสียนะแย่นะต้องทำอย่างนี้นะคนนี้เสียเขาจะชื่นชมคนนั้นจนมองคนคนนั้นเป็นไอดอลแล้วบอกว่าเข้าประเด็นแต่พี่ครับนั่นมันคือการวิจารณ์คนคือเราจะดีได้เราไม่ต้องไปด่าคนอื่นว่าไม่ดีอ่ะโอเคไหมครับผมจะพยายามไม่ทำอย่างนั้นบางคนอาจจะมองว่ามันไม่เข้าประเด็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นการเข้าประเด็นสู่การปฏิบัติจริงๆนะครับมันเป็นโลกใบนี้ไม่ได้บอกว่าคนไม่ดีจะต้องอยู่ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น คือ เห็นว่าไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำเราไม่ต้องไปส่งเสริมไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปคิดถึงแต่เราส่งเสริมคนที่มันดีจริงแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอคนที่ไม่รับการส่งเสริมเขาก็จะปรับตัวปรับใจเองอะไรประมาณนั้นนะครับหลักการง่ายๆนะครับซึ่ง ทั้งหมดนะครับมันคือการลุยเต็มที่ คือจังหวะที่เข้าขาเข้าข้อเนี่ย เพื่อที่จะลุยเต็มที่พาตัวเราพาพวกเราอะไปสู่สภาพที่ดีมันดีขึ้นได้จริงๆนะครับก็ ทั้งหมดนะครับก็อยากให้ไปดู อยากดีปรับให้ดีขึ้น65ขั้นอยากดีดีขาขึ้น16วิดีโอนะครับ แล้วก็ มันเป็นการ คืออยากบอกว่า อยากบอก คุยขำๆแล้วกันนะครับอยากบอกภูมิปัญญาตัวหนึ่งพี่เชื่อไหมครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงพี่ไม่ต้องเชื่อครับพี่ไปลองนึกดูว่า เราวางไส้เดือนไว้ในขันพลาสติกอาจจะใส่มูลให้เขาหน่อยก็ได้นะครับเป็นเศษดินเศษอะไรให้เขาหน่อยก็ได้เรามองเห็นเขาอะ แต่ถ้าเราไม่เอานิ้วไปจิ้มอะเขารู้ไหมว่าเป็นเรามองเขาอยู่นะครับบางทีเขาไม่รู้นะครับบางทีเขาไม่เห็นตัวเขาเองด้วยซ้ำไปแบบที่เราเห็นเขาอาจจะแค่รู้สึกบางอย่างรู้สึกมีความสุขที่ได้ดั้นด้นกินดินไปก็ได้ นะครับ เช่นตัวเราก็เหมือนกันพี่ครับเราเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้เรารู้สึกนึกคิดอย่างนี้แต่อาจจะมีบางอย่างบางตัวที่มันมองเห็นเราอ่ะอาจจะเห็นเป็นออร่าเห็นเป็นแสงสว่างก็ได้ นะครับเห็นเป็นแสงสีต่างๆก็ได้นะครับ อย่างวิทยาศาสตร์บอกตาเราเนี่ยเห็นแสงได้เป็นบางส่วนแค่นั้นเองนะ หูเรารับฟังเสียงได้แค่บางส่วนแค่นั้นเองนะครับโอเคไหมครับแต่เราไม่เห็นตัวมันเหมือนกับที่ไส้เดือนไม่เห็นเราแล้วเรามองว่าเราภูมิปัญญาชั้นเลิศแล้วอะแต่พี่ครับผมพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้บอกให้งมงายแต่ผมบอกว่าระดับจิตวิญญาณของเราเนี่ย ยกระดับพัฒนาได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะพิสูจน์ เราพิสูจน์ว่าเราหาเงินได้เยอะ เราพิสูจน์ว่าเรากอบโกยทรัพยากรมาเราดึงทรัพยากรมาผลิต เสร็จปุ๊บเกิดขยะเกิดผลผลิตขึ้นมาแล้วเราขายเราได้เงินเหรอ แค่นั้นเหรอสิ่งพิสูจน์ความเก่งของมนุษย์อยากให้ลองนึกดูมากไปกว่านั้นนะครับอยากให้ลองทำการบ้านดูจริงๆนะครับของพวกเนี้ย มันอยู่ที่เรา เราเลือกได้เพราะสุดท้ายเราก็จะตายนะครับถ้าตายไปอ่ะ เกิดว่าผลกรรมบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเราเป็นโทษมหันต์นะ ถ้ามันการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงอ่ะเราจะได้รับอะไร พี่ครับ บอกต่อวิดีโออ่ะ จะเป็นบุญไหมพี่ผมบอกนะพี่อยากให้ไปทำการบ้านในขั้นที่1ลิงก์ที่ส่งไปผ่าน ไลน์อ่ะ ตัวกรอบสี่เหลี่ยมอ่ะที่เป็นรูปวิดีโอกดเข้าไปอ่ะมันจะไม่เห็นลิงก์ แต่ถ้าไปกดที่เป็นบรรทัดข้างบนอ่ะมันจะเห็นเป็นช่อง YouTube ของเขาแล้วมันจะไล่ไปเรื่อยมันจะเห็นลิงก์ อยากให้ไปดูตรงนั้นแล้วอยากให้บอกต่อวิดีโอไปถึง พวกเราทุกคน พี่ๆดาราช่วยบอกให้เป็นกระแสพี่ๆนักข่าวช่วยบอกให้เป็นกระแสกันเป็นอะไรนะฉันดูทำการบ้านชุดอยากดีมาแล้วนะ ฉัน ขำๆนะขำๆเลยพี่ไม่ต้องคิดมากเพราะอะไรพอมันเป็นกระแสแล้วเนี่ยญาติที่เก่งดีใจบุญเนี่ยท่านจะมาสร้างเครื่องมือต่างๆเองพี่มันง่ายมันชัดเจนซึ่งต่อไปอ่ะบางทีผมอาจจะ เป็นเต็มจอก็ได้พี่อาจจะไม่ได้มีเนื้อหา มาเป็นโพยอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย จับมันก็พูดได้เลยจริงๆอ่ะแค่บอกว่าพี่ครับไปลองทำดูครับ อาจจะไม่มีชื่อขั้นก็ได้พี่อาจจะไม่เป็นขั้นแล้วก็ได้นะครับก็ เป็นห่วงเป็น EP ไปแล้วกันนะครับคุยกันขำๆสบายๆไปอ่ะว่าลองทำแบบนี้ดูนะลองทำแบบนี้ดูนะเพื่อชีวิตที่ดียิ่งๆของเรานะครับ ที่ดียิ่งๆขึ้นของเราเองนะครับของพวกเรากันเองนะครับเป็นภูมิปัญญาใหม่เป็นแนวคิดใหม่ พี่อย่าด่าผมนะอย่ามองว่าผมบ้านะครับเพราะว่า มีคนที่บอกว่าโอ้ย ไอ้รถยนต์คันแรกอะพี่ทั้งที่มันเป็นรถยนต์มาแล้วนะยังมีคนขำจะทำมาทำไมเสียงดัง วิ่งกระแทกตึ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 กเหม็นด้วย สะดวกสบายสู้รถม้าก็ไม่ได้พี่ครับตอนนี้เห็นรถม้าไหมครับมันอาจจะมีนะแต่เราจะเห็นกับตาวิ่งจริงๆไม่มีนะครับพี่ แต่รถยนต์เนี่ย เป็นที่ต้องการของคนแบบ จำนวนส่วนใหญ่เยอะมากๆเลยนะครับพี่รถยนต์ใช้อย่างแพร่หลายมากแต่นั่นคือสิ่งที่เคยมีคนหลายคนนะขำมาแล้วเป็นวิดีโอครับพี่ครับเหมือนกับประเทศหนึ่งประเทศสิงคโปร์พี่นะครับเขาโดนขับออกจากสหพันธรัฐมาลายูด้วยปัญหาทางเชื้อชาติอะไรพวกนี้พวกเขาอะ นายกสิงคโปร์พี่ผู้นำสิงคโปร์ตอนนั้นร้องไห้ จะขับเรามาทำไมต่อไปเราจะหาน้ำจืดเราจะหาปัจจัยเลี้ยงดูคนสิงคโปร์ยังไงแต่ตอนนี้สิงคโปร์ครับ มีเงินเยอะมากพี่พัฒนามีการลงทุนต่างชาติที่ไปไกลมากๆนะครับฝากว่า นะครับว่า ของบางอย่างมันอาจจะดูบ้าดูแปลกแต่มันอาจจะดีมากๆก็ได้นะครับบอกต่อวิดีโอไปนะครับแล้วมันเป็นการยกระดับคือยกระดับคนแบบประเภทไปที่แบบ แข่งขันการแย่งชิงจันต้องแอบต้องกักไว้เนี่ย บางทีมันเป็นอุปสรรคของตัวเองด้วยซ้ำไปนะของคนที่กักนะพี่นะโลกมันเปิดพี่วิดีโอเนี้ยมันคือการเปิดโลกดีๆยุคใหม่อยากให้มองไปมุมนั้นขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ